วันนี้ภายในใจของคุณคิดถึงอะไร ภายในใจของคุณคิดถึงสิ่งใด เรามาล้วงใจของคุณในวันนี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ภายในใจของคุณคิดถึงอะไร เป็นคลิปแรนดอมนะ สามใบ ภายในใจของคุณคิดถึงเรื่องอะไร เป็นคลิปโดยรวม คุณคิดถึงการเงิน คุณคิดถึงการเดินทางท่องเที่ยวใช่ไหม คุณจะมีการเดินทาง คุณจะมีการเงินเข้ามา คุณจะได้จับเงินทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดในวันนี้ คุณคิดถึงการเงิน ใช่ไหม Wheel of Fortune ของล้อโชคชะตาวาสนาของคุณ คุณคิดถึงการเงินทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะมีการเงินเข้ามา คุณจะมีการเงินที่คุณปรารถนา คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมาก คุณเป็นคนที่มีการงานมั่นคง นี่คือความคิดของคุณใช่ไหม คุณเป็นคนที่สบายๆ เป็นคนไม่คิดมาก เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์ดี Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตาวาสนาของคุณจะมีการเงินเข้ามา คุณจะได้จับเงิน วันนี้คุณคิดถึงการเงินใช่ไหม